สวัสดีครับเอวิถีคนเดินดินครับ ทีมงานผีบ้าหากินหมานวันนี้สีมาสอนสูตรเหยื่อ ตกปลานวดนิ่มครับเฮ็ดถิ่มไว้จักเดือนแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นรำบ่มได้ปลากินสุดยอดเลยพี่น้องสูตรนี้ ก็ที่ใส่ที่ผ่านๆมาก็ไปตกไม้ใดก็บ่ผิดหวังพี่น้อง อันนี้สิเป็นขนุนครับนวดนิ่มขนุนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อิหยังก็โอ้ยเบาไทยบ่แข็งแรงพี่น้องอันนี้บักมี่ไฟครับ ใส่บักมี่ไฟเด้อพี่น้องเด้อกับบักมี่หนังแล้วมันขยำยากนี่ขยำขยำมันเละๆเลยพี่น้อง นี่ครับ วัตถุดิบเฮาก็จะมีบักมี่ไฟ นี่ครับ ไอ้เนย ไอ้กับมาการีนครับ ก็สิเป็น กะทิ นมแมว อันนี้กินไอ้ครีมครับกินวานิลากินครีม น้ำตาลปี๊บพี่น้อง พวกนี้ก็สิเป็นขนมปังล่ำแยมโล่ไว้ถนวดไส้พี่น้อง เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปครับว่าวิธีการเสียจังได นี่ครับเดี๋ยวสิ ไอ้ เคี่ยวอันนี้กันครับมันหอมจักหน่อยก่อนเนย นี่ครับอย่าเฝ้าใส่กะทินะครับเคี่ยวเนยให้มันละลายหอมกันจังใส่กะทิครับติดตามตอนต่อไปครับผมโอ้หอมอีหลีพี่น้องนี่ จะใส่ไฟแห้งนะครับใส่ไฟอ่อนเนี่ยตั้งไว้เลยให้มันละลายก่อน ให้มันดึงรสชาติความหอมดึงครีมดึงหยังมากกันครับ ใส่ไฟอ่อนๆพี่น้องอย่าใจร้อน อ้าวไฟดับสิ นี่ เดี๋ยวมันสิละลายไปเองพี่น้อง แล้ว พอมันละลายเบิดแล้วเขาก็เอากะทิใส่ เนี่ยพี่น้องพ่อ กิน เนยละลายดีแล้วครับเอาแตงกินพี่น้องแตงกินบัดนี้ใส่ไปเลยนี่2 ขวดครับ2 ขวดผู้ใดมักหอมหลายก็ใส่หลายครับ เสียดายเสียดายพี่น้องเสียดาย นี่ครับ นมเนยครีมครับกินมันนี่เอา ใส่ลงไป2 ขวด บักมี่2 หน่วยนะครับบักมี่ฝ่ายครับ บักมี่นั้นก็ได้ไม่ได้หาบักมี่ฝ่ายมาได้ เนี่ยฮะ อันนี้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแต่งกินพี่น้อง นมแมวครับผมนี่นมแมว ผู้ใดมัก สำใดสำใดบักมีสองหน่วยใส่หมดไปเลย นี่บ้างหวานหอมกันทันทีเลยพี่น้องบัดนี้ เอาคนจักหน่อย กินนมแมวเตะดังเลยครับบัดนี้ ขึ้นแห้งอีหลี นี่โอ้โห คนร้อนจักหน่อยครับ บัดนี้เฮาก็เอากะทิลงพี่น้องบัดนี้เคี่ยวกะทิไว้จักหน่อย จังเอาตาลจังเอา ไอ้ บักมี่ลงครับนี่ว่า หน้าตาสีสัน นี่พี่น้อง สูตรนี้เฮ็ดกับลูกตาลก็ได้นะครับเอาลูกตาลมาเฮ็ดเป็นวัตถุดิบก็ได้ เดี๋ยว กะทิลงแล้วใส่ไฟแห้งได้พี่น้อง เดี๋ยวกะทิจักหน่อยครับจังเอาน้ำตาลปี๊บลง ให้มันร้อนก่อน ติดตามตอนต่อไปครับ เนี่ยพี่น้องเนาะ นี่น้ำตาลปี๊บโลนึงครับน้ำตาลปี๊บ บักมี่2หน่วยผมใส่กะทิ ขวดน้อยขวด250 250 3ขวด ครีมนม2นมแมว1เนย20 บาทมาการีน เครื่องกระป๋องครับเครื่องกระปุก แล้วก็น้ำตาลปี๊บโลหนึ่งครับสำนันนะพี่น้อง เอาก็เคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็เอาบัก มีมาลง นะครับ มีลงกับกวนให้มันสุกพี่น้อง มีสุกกับปล่อยไว้ให้เย็น แล้วเราจะเอาเม็ดนวดนิ่ม นะครับอันนี้ขั้นตอนนี้ขั้นตอนในกวนครับกวน ติดตามตอนต่อไปครับผม เนี่ยพี่น้อง เอาบักมี่ลงแล้วครับ โอ้เต็มกระทะไงอันนี้กระทะบักไงเลยพี่น้องนี่กระทะนี่ นะครับ ค่อยๆกวนพี่น้อง ไอ้ขันผู้ใดมีหมอมีอย่างเงี้ยกวนเร็วๆได้ครับอันนี้มัน เต็มกระทะโพดเดี๋ยวมันสิเหียเสียดาย นะครับ กวนเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็นได้อพี่น้องเด้อ นะครับขออนุญาตกวนกันครับพี่น้อง เก็บ โอ้กระเน็ด กระทะนี่ก็ใส่ได้หลายปีอยู่พี่น้องนี่กระเน็ดเที่ยวเดียวนี่เฮ็ดไว้ ผลงานเป็นหน้าที่พอใจอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกวนครับติดตามตอน นวดนิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อติดตามตอนขั้นตอนเฮ็ดนวดนิ่ม ครับผมเนี่ยพี่น้องวัตถุดิบนวดนิ่มห้ำ จะมีห้ำครับห้ำ นี่ห้ำครับ ไอ หัวอาหารครับ หัวอาหารปลากินพืชครับ ใส่หัวอาหารไก่หน่อยยังสิดีพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นแยมโล แยมโลกับขนมปัง ซ้ำนี่พี่น้องแล้วก็ไอ้ที่เฮากวนไว้ กับประมาณนี้ครับเดี๋ยวนวดนิ่มให้เบิ้ง นี่ครับ เนี่ยพี่น้อง เอาก็นวดขยำให้เข้ากันลืมบอกอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องใส่กากน้ำตาลครับกากน้ำตาลกับน้ำมันหมู ใส่ปริมาณตามที่เฮา มักกับพี่น้องใส่รส นี่ครับ เอาพวกนี้ มานวดมาคั่นให้เข้ากันนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ถัง ปิดฝาไว้2 เดือนครับเดือน2 เดือน ทดลองได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนวดก่อนพี่น้อง พอเฮาได้เอียงส่วนประกอบเอียงเลยตามที่เราต้องการแล้วนวดให้เข้ากันพี่น้อง รูปแบบก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าไอ้นี่นวดท่านดีปานใดเดี๋ยวผมจะนวดต่อ ก็สูตรเนี้ยขนุนนวดนิ่มก็ประมาณนี้พี่น้องคันอยาก ไปอยากเฮ็ดก็ลองไปหาเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรนี้รับประกันครับจากทีมงานผีบ้าหากินหมานหมานแท้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับผม